สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาฝึกกับการเล่นเกมไหวพริบนะครับกติกาของเกมนี้นะครับก็คือว่าเรานะครับจะต้องนะครับย้ายไม้จำนวน 3 ครั้งนะครับเพื่อสร้างสามเหลี่ยมให้ได้ 5 รูปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูตรงเนี้ยมีสามเหลี่ยมสักรูปหรือยังครับเราไม่มีสามเหลี่ยมสักรูปเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่อันจะนะครับให้เวลาสัก5วิครับให้ทุกคนคิดนะครับว่าเฮ้ยเราจะสร้างสามเหลี่ยมยังไงอะไอ้นี่นะครับ5รูปนะจากไอ้ตรงเนี้ยที่ไม่ใช่สามเหลี่ยมเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเริ่มให้จับเวลานะครับ1 2 3 4 5โอเคครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูเฉลยกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเฉลยของเกมเกมนี้นะครับก็คือนะครับเรานะครับก็ต้องเอาสามเหลี่ยมนะครับทำลายสามเหลี่ยมข้างบนนะครับปุ๊บให้มาเป็นสามเหลี่ยมข้างล่างนะครับโดยย้ายอันที่หนึ่งครับมานี้ปุ๊บ นะครับปุ๊บคราวนี้นะครับ ตรงนี้ปุ๊บอีกรูปหนึ่งนะครับ2และคราวนี้นะครับ ตรงอันสุดท้ายนะครับปุ๊บนี่จ้าเราก็มาคั่นตรงกลางนี้นะครับ ก็จะได้นะครับสามเหลี่ยม5รูปนะครับเดี๋ยวพี่จะนับให้ดูนะครับว่ามีกี่รูปนะครับ รูปที่1นะครับเห็นไหมครับสามเหลี่ยมมันใหญ่มี1อัน2อันแล้วก็3อันนะครับ และคราวนี้ก็ได้สามเหลี่ยมเล็กอีก2อันครับคืออันที่1ตรงนี้นะครับกับอันที่2ตรงนี้นะครับ3บวก2ก็กลายเป็น5รูปพอดีครับโอเคครับเพื่อจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ